ภาพยนตร์แอนิเมชันพระมหาชนกเริ่มฉายให้ประชาชนได้รับชมแล้วใน 12 โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับ และก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 ทันทีที่เปิดให้ชมนะครับก็มีประชาชนจำนวนมากได้เข้าไปร่วมสัมผัสความประทับใจจากภาพยนตร์ที่ใช้เวลาสร้างนานถึง 4 ปี ติดตามจากรายงานครับ
หากชายผู้ใดสามารถไขปัญหาของพระโปลชนกได้ชายผู้นั้นได้ขึ้นครองพระราชสมบัติ
แอนิเมชันพระมหาชนก จากบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนก โลดแล่นอย่างเต็มรูปแบบทางจอภาพยนตร์เป็นรอบปฐมทัศน์ โดยมีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้จัดทำภาพยนตร์ สื่อมวลชน และประชาชนชาวไทยจำนวนมาก ที่พร้อมใจมาร่วมชมภาพยนตร์รอบนี้ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียอมรับว่า นับเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญ ที่คนไทยจะได้เรียนรู้หลักธรรม จากบทพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรูปแบบภาพยนตร์แอนิเมชันซึ่งจะทำให้เกิดความเข้าใจ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อประโยชน์สุขของตนเอง และสังคมได้เป็นอย่างดี
สิ่งหนึ่งที่คนไทยอาจจะยังไม่เคยได้เห็นเลย และก็จะได้เห็นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก็คือการนำเอาเรื่องพระมหาชนกมาทำเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน ซึ่งตัวอักษรอันประณีตบรรจง อันเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะได้กระโดดโลดแล่นออกมาเป็นเส้นสายและภาพต่างๆที่เคลื่อนไหวได้ ให้เราได้เห็น
แม้จะเป็นรอบปฐมทัศน์ แต่ก็มีประชาชนจำนวนมากมาร่วมรับชมคุณค่าภาพยนตร์แอนิเมชันพระมหาชนก จนต้องมีการเพิ่มที่นั่งสำหรับผู้ชม จากเดิมกำหนดไว้เพียง1โรงภาพยนตร์ เป็น3โรงภาพยนตร์ทำให้อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ในฐานะฝ่ายประชาสัมพันธ์ ภาคภูมิใจที่สามารถทำให้คนไทยให้ความสนใจอย่างมากกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งมีหลักข้อคิดอันเป็นประโยชน์ ทั้งเรื่องความเพียรและการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา
การตอบรับของประชาชนสูงมากนะครับ อย่างยกตัวอย่างวันนี้รอบปฐมทัศน์ที่สยามภาวลัย ผู้คนล้นหลามครับจาก1โรงต้องเพิ่มเป็น3โรง แสดงว่าการประชาสัมพันธ์ออกไปนั้นได้ผลเรื่องราวที่ยาก ทำให้ดูได้ง่ายและเข้าใจขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นแอนิเมชันเป็นภาพยนตร์การ์ตูนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยิ่งใหญ่มาก
ขณะที่ประชาชนที่มีโอกาสรับชมภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์ยอมรับว่า ตื่นตาตื่นใจกับความสมบูรณ์แบบของภาพยนตร์ อันเกิดจากการสร้างสรรค์อย่างบรรจงของคณะผู้จัดทำทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เป็นเวลานานถึง 4 ปีทำให้ทุกเส้นสายการ์ตูนมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างน่ามหัศจรรย์ พร้อมทั้งมีข้อคิดสอนใจที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
รู้สึกประทับใจมากเลยแบบว่าได้เห็นพระราชนิพนธ์ของ ในหลวงออกมาเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันแบบ ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นภาพได้แบบสวยงาม แล้วก็ ตัวแอนิเมชันก็ดูดีมากเลย ความพากเพียรของภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เป็นข้อคิดก็ สอนออกมาในภาพได้ดีมากๆ
เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 นี้ รัฐบาลได้กำหนดการฉายภาพยนตร์แอนิเมชันพระมหาชนก เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลัก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยประชาชนสามารถร่วมสัมผัสคุณค่าของบทพระราชนิพนธ์ในรูปแบบของภาพยนตร์แอนิเมชันได้พร้อมกัน ที่โรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ 12 สาขาทั่วประเทศ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในวันที่ 29 พฤศจิกายน และ 6 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกาและ 15 นาฬิกา นอกจากนี้ยังสามารถรับชมได้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องในวันที่ 6-9 ธันวาคม